ตรงเนี้ยเรียกทะเลสาบ หน้าร้อนนี่ต้นไม้นี่แบบเยอะมาก
ส่วนด้านนู้นนะคะ เราจะลองเดินไปโดนถ่ายด้านนู้นนะคะ
พอ พอหน้าหนาวนี่โล่งเลยเห็นปะเห็น
อืม
ปกติหน้าร้อนเราจะไม่เห็นข้างในแบบเหมือนเกาะเนิน ต้นไม้
อืม เอาจริงนะบรรยากาศสวยมากดูสิ
ลองเราไปเล่นได้ไง โอ้ย
นี่ก็ทะเลสาบเห็นปะนั่นคือทะเลทั้งหมดนะพื้นที่กว้างๆนั่นน่ะคือมันแข็งแล้วเป็นน้ำแล้วอ่ะเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว
เย็น
นั่นคือน้ำนะตอนนี้กลายเป็นน้ำแข็ง ฮะ นี่เขาก็จะออกมา สกีกันนะฮะ เดินสักประมาณสัก สิบกิโล อันนี้ท่าเรือนะคะท่าเรือเล็กๆแถวบ้านนะคะจะมีเรือมาจอดแต่ตอนนี้เขาเอาเรือออกไปหมดแล้ว เดี๋ยวหน้าร้อนก็เรือจะมาจอดเต็มเลย ฮะ สองฝั่ง
หืมกินสี
เรือฮะเรือ ภาพเดียวกันกับหน้าร้อนที่ เคยมาถ่ายรูป
เอ้ยเราไม่เคยลงเลยอยากพูด
ถือให้หน่อย ใส่ถุงมือแป๊บ ไว้ น้ำแข็ง นะคะ นี่ก็จะมา เราจะพาไปดู เรือซาวน่า
อ่านี่ซาวน่า
อันนี้เรือซาวน่า
ไม่พูดเลยไม่พูดเลย คนถ่ายไม่เฉย ซาวน่า
อันนั้นก็จะเป็น เนิน จะเป็นเขาเรียกอะไรล่ะ เกาะเล็กๆแถวบริเวณที่เราอยู่ สามารถเห็นแม่น้ำล้อมรอบไปทั้งหมด มันเป็นเกาะสามารถเดินรอบเกาะได้เลยเกาะเล็กไม่เกาะใหญ่
เป็นเกาะขนาดย่อม
นี่เราจะพามาเดินดู เห็นไหมมีสะพานมีคนยืนอยู่ อันนั้นช่วงหน้าร้อนเขาไว้ ส่วนใหญ่ก็จะมีคนมาเล่นน้ำนะ
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
กระโดดน้ำกระโดดน้ำ
สามารถล่างออย
อ่า
นี่แล้วตรงนี้คืออะไรบอกด้วย
นี่ก็จะเป็นที่เขามานอนอาบแดดกัน แต่หิมะมัน
ใช่
ปกคลุมไปหมดละ อันนี้บริเวณลานปูนนะ อันนี้ลานปูนทั้งหมดแต่ว่าหิมะมัน ตกมา จนมองไม่เห็นแล้วเพราะเป็นลานปูน
นี่ผ่านเมืองนี้ไปแล้วเป็นน้ำแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราจะรู้เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ว่าเขตไหนมันเป็นเนี่ยหมดแล้วนะ อันนี้คือ
นี่ตรงที่เหยียบอยู่คือน้ำแล้ว
นี่เหยียบอยู่นี่คือน้ำแล้วนะ
นี่นี่หลักฐาน
ใช่ค่ะ นี่เราจะให้ดูนะใสๆอันนี้คือน้ำ
มันน้ำแข็งใสอะ
อืม
น้ำแข็งไม่บิดอะเป็นก้อนๆ
<laughs>
เออ
ตอนนี้เราพกอะไรมา เดี๋ยวให้ดู นี่เราพกน้ำเอามากิน
ไม่ไม่อย่าไปสปอนเซอร์เราไม่ได้สปอนเซอร์ปิดปิดไว้
อันนี้น้ำ <laughs> เอามีน้ำมากินด้วย
ก็มันขึ้นมันขึ้น E ไอมันขึ้น
อะไรนะ
มันขึ้นว่า A E แล้วก็ A F คืออะไร
ที่อะไร
เนี่ยข้างบนเนี่ยเหลือง
อ๋อ อันนี้คือน้ำที่เราพกมากินด้วยนะคะ
ๆเอ้ยปิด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 ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวสปอนเซอร์ไม่เข้าไม่ไม่มีไม่มีสปอนเซอร์
ไม่มีผล ปิดไม่ปิดไม่มีผล ดูอันนั้นกำลังสกีอยู่นะ สกีบน
สกีไม่
แม่น้ำที่
ไม่สกีเขาเรียกว่า
เนี่ย
เอ่อสกีอ่ะสกี
ภาษาไทยอ่ะ
จอไม่แตก
อืม
ได้ชัดมากโอ้ยดู
คือหมอกทั้งหมดเลย อันนั้นฝั่งตรงข้ามนู้นน่ะ ตรงนู้นนะคะ
โอเค
อันนั้นก็จะเป็นเมืองในเมืองเลย
อือฮึ
ที่เราอยู่
อือฮึ
แม่น้ำล้อมรอบตรงข้ามนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยสามารถขับเรือมาฝั่งนี้ได้ช่วงหน้าร้อนนะ หรือถ้าทรหดเลยนี่ก็นู่นเลยสกีข้ามฝั่ง <laughs> สนุก อันนี้เราจะมาดื่มให้ดูนะคะ หนาวนะวันนี้ประมาณสี่ห้าองศา ซื้อมาจากเก้าปะเปิดผิด